คือศัลยกรรมบางทีไม่ต้องทำเยอะครับ อย่างคุณลูกเกดเนี่ยไม่ต้องดูดไขมันทั้งตัว
ค่ะ
เราเอาเฉพาะจุดที่เรามีปัญหา
ค่ะ
จุดที่เราอยากจะสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ ทำแล้วถูกใจแล้วถ้ามีจุดไหนที่ยังเป็นปัญหาก็จะกลับมาที่เดิม Bangmod Aesthetic Hospital มาหาหมอหมูค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชื่อไหมครับว่าคุณลูกเกดมาปรึกษาหมอประมาณ สี่ถึงห้า รอบได้เนาะ ซึ่งแบบเอ่อหมอก็เข้าใจเนาะ เป็นดารานักแสดง เป็นแบบซูเปอร์โมเดลเนาะ เขาก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด หมอก็ค่อยๆให้ข้อมูลแล้วคุยกัน
ค่ะ
หมอว่าสิ่งนี้ดีนะ ลองเล่านิดนึงทำไมถึงตัดสินใจแบบมาหลายๆรอบมาคุยกันเยอะเลย
ค่ะ มีคลินิก มีโรงพยาบาลเยอะแยะมากมาย เกดคิดว่าในฐานะที่เราจะต้องเป็นคนไข้ เราต้องศึกษาก่อน ศึกษาโรงพยาบาล ศึกษาคุณหมอที่จะดูแลเรา เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็พอลงมือทำจริงแล้ว มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ side effect คืออะไร แล้วก็หลังจากทำเสร็จแล้ว recovery period ยาวนานเท่าไหร่ เพราะเราก็เป็นคนที่ไม่ได้มีเวลา โอ้โห พักฟื้นเป็นเวลานานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง พอเรามาถามแล้วกลับไปนอนคิดคุยกับเพื่อน มีคำถามเพิ่มแล้ว ก็ต้องมาปรึกษาอีกมาอีกรอบอะไรเงี้ยหนึ่งเนี่ยเราจะได้อุ่นใจ
มาอีกรอบนึง
แล้วเราจะได้มั่นใจว่าเราได้ the best care แล้วก็ the best doctors ที่ดูแลเรา
คุณลูกเกดที่มาปรึกษาหมอหลายรอบจริงๆหมอชอบนะ บางคนไม่ชอบแต่สำหรับหมอเอง ถ้าเกิดคนไข้มีคำถามแล้วมาปรึกษาเรื่อยๆหมอรู้สึกว่าเขาใส่ใจ
ค่ะ ค่ะ
อย่างการผ่าตัดเนี่ยหมอไม่ใช่ผ่าตัดอย่างเดียวนะ เราต้องพูดคุยด้วยว่าเราชอบแบบไหนไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน
ใช่
โดยเฉพาะถ้าเกิดทำอาชีพที่ต้องใช้
ใช่
body เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคุยกันเป็นจุดๆเลย
ค่ะ ใช่ หมอไม่ยอมทำเกินด้วย เพราะว่าเกดก็ปรึกษาคุณหมอ
ไม่ทำเกิน
คุณหมอคะ แล้วถ้าเอวเกดเล็กแล้วนะคะ หน้าท้องเล็กแล้วเนี่ย แล้วขาล่ะ มันจะดูไม่แบบสมส่วนหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณหมอก็ดูเขาบอกคุณลูกเกดครับ ขาไม่ต้อง
ขาเล็กแล้วขาเล็กมากแล้ว
ขาเล็กแล้วที่บอก แต่ทำไมเกดมองมา คุณหมอก็เลยชี้ให้ดูว่ายังไม่จำเป็นต้องทำใช่
ใช่ บางจุดก็จะเป็นกล้ามเนื้อซะมากกว่า
ค่ะค่ะ
อย่างเช่นตรงบริเวณน่องบางคนอยากให้น่องเล็กแต่จริงๆนะตรงน่องเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ
เวลาดูดไขมันถ้ามันเป็นส่วนที่เป็นกล้ามเนื้อเยอะไขมันก็จะน้อย
ค่ะ ทำไมไม่ได้
มันก็จะ
ค่ะ
เจ็บตัวแล้วก็เจ็บตัวฟรีเนาะหมอก็จะแนะนำตามหลักการแพทย์เลย
ค่ะ ใช่
หมอว่ามันได้ประโยชน์กับคนที่มาทำมากกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ